ร้าน B Story Garden อยู่แถวถนนเลียบทางด่วนรามอินทราตรง ซอยประดิษฐ์มนูธรรมซอย ยี่สิบสาม นะ บรรยากาศหน้าร้านโคตรชิค วันที่ไปก็ คนเยอะนะ วันธรรมดาแต่ว่ามันเป็นวันหยุดชดเชย วันพระใหญ่ไงนะ ร้านที่นี่ก็เป็นร้านคาเฟ่ เอ่อ มีทั้งหมด สาม ชั้นนะ เมนูก็ ราคาก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ส่วนไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพี่สาวนะ ต่ายก็ไปเจอ ร้านนี้มาจากใน TikTok นะ มีคนรีวิวพี่สาวเยอะ พี่สาวแบบเหมือน ดาราซูเปอร์สตาร์เมืองไทยบ้านเราเลยมีแต่คนมาแบบว่า ขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ feel ของบรรยากาศที่ร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวโซนแบบผู้ดีอังกฤษอย่างเงี้ย ขนมก็จะมีแบบว่าอะไรหลายหลากหลายหลายอย่างนะ อาหารก็จะมีเป็นแบบอาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารอิตาลี พิซซ่าอะไรเงี้ยก็มี มันก็มีมุมให้แบบว่าถ่ายรูป ได้เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ที่จอดรถค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ เอ่อ การจองคิวก็จองไม่นานนะ ก็คือมาแบบว่า walk in อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากได้ที่นั่งแบบพิเศษสุดชิคสุดชิลก็ต้องโทรมาจองกับทางร้านล่วงหน้านะ สักวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ย ว่าอยากได้ที่นั่งตรงไหนเป็นพิเศษก็โทร จองกับทางร้านได้ ส่วนการชำระค่าใช้จ่ายก็มีหลายแบบนะ เงินสดหรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์หรือว่าจะชำระด้วยบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมสะดวกเลย แต่มุมที่รู้สึกว่า วี ไอ พี สุดๆจะเป็นมุมนี้นะ ดูแบบ ชิลอะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่ารูปภาพอันเนี้ยหน้าคล้ายๆพี่สาวเลย ก็จะมีเป็นแบบว่าเมนูหลากหลายที่สั่งมานะ
ว้าว
ส่วนด้านข้างของบริเวณตรงนี้ก็เป็น มุมที่ ผู้คนมาถ่ายรูปเยอะอีกจุดหนึ่งนะ สวยมากดูแบบว่าร่มรื่นดีใช่ไหม ตอนแรกคือยังไม่ได้เข้าไปจองคิวที่ร้านนะคนเต็มเลย ก็มาขอพรพี่สาวเผื่อพี่สาวจะช่วยให้สมหวังอะไรอย่างงี้ พี่สาวชอบกินเค้กช็อกโกแลตนะ แล้วก็ชอบชาเขียวมัทฉะนะฮะ พี่สาวอย่างสวย ไว้พบกันคลิปใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์แนวไหนเอาไว้เจอในคลิปใหม่ๆกันนะท่านผู้ชม บาย